สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวเป็นเกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยจากเอกสารที่ได้มานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในช่วงประมาณปีพศ 2498 นะคะ
อืมครับ ช่วงต้นรัชกาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเหมือนกับว่าพระองค์ท่านเสด็จแปรพระราชฐานไปที่พระราชวังไกลกังวล หัวหิน แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งไปเองเลย
ขับไปเองเลยเหรอครับ
ค่ะ ขับไปพื้นที่ห่างไกลหน่อย แบบว่าไม่ได้มีขบวนเสด็จไม่ได้แจ้งล่วงหน้า คล้ายๆ กับที่เขาเรียกว่าเสด็จประพาสต้น สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะคะ
อ๋อครับครับ คือไปแบบส่วนพระองค์จริง ๆ เพื่อจะได้ทอดพระเนตรชีวิตชาวบ้านแบบตามจริงเลย
ใช่ค่ะ ให้เห็นความเป็นอยู่จริง ๆ
ครับ การเสด็จแบบไม่เป็นทางการแบบนี้ ก็น่าสนใจนะครับทำให้ได้ข้อมูลจริง สัมผัสสถานการณ์จริง ไม่ใช่แค่จากรายงานอย่างเดียว
อืม ใช่เลยค่ะ ซึ่งเอกสารก็บอกว่าทรงทำแบบนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันช่วงนั้น
ครับ
หิน ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเขากำลังยุ่งกันใหญ่เลยกำลังสร้างซุ้มเตรียมรับเสด็จในวันรุ่งขึ้น
อ๋อ เตรียมงานกันอยู่
ใช่ค่ะ แต่เขาไม่รู้เลยนะคะว่ารถคันที่ขับมาเนี่ยเป็นรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์
อืเป็นสถานการณ์ที่แบบว่า ชาวบ้านก็กำลังเตรียมงานถวายเต็มที่เลย แต่กลับไม่รู้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมาถึงแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอรถพระที่นั่งขับไปใกล้ๆซุ้มมาค่ะ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนเป็นคนคอยดูแลแถวนั้นนะคะเดินออกมาห้ามเลย
ห้ามรถพระที่นั่ง
ใช่ค่ะ ห้ามแบบแข็งขันเลย บอกว่ารถผ่านไม่ได้นะ ซุ้มนี้สร้างไว้รอรับในหลวงพรุ่งนี้ ต้องให้ในหลวงผ่านก่อน อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าเขาตั้งใจมากแล้วก็จงรักภักดีจริง ๆ นะครับ คือแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อในหลวงเป็นอันดับแรกเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งพระองค์ท่านก็ไม่ได้ทรงขัดเคืองอะไรเลยนะคะ ทรงมีพระปฏิสันถานด้วย
ครับ มีรับสั่งคุยกับเขา
ใช่ค่ะ พูดคุยทักทายกับชาวบ้านคนนั้นแบบว่าด้วยความเมตตาแล้วก็ทรงขับรถเลี่ยงๆอ้อมซุ้มนั้นไปไม่ได้หลอดเข้าไป
ครับ ไม่ได้ยืนยันว่าจะต้องผ่านให้ได้
ค่ะไม่ได้ผ่านไป
จุดนี้นี่สะท้อนพระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ถือพระองค์เลยจริง ๆ เคารพในเจตนาดีของชาวบ้านแม้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะดูเหมือนเป็นเรื่องความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆ ก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆในวันต่อมา
ครับ วันรุ่งขึ้นที่เป็นกำหนดการจริง
ใช่ค่ะ วันที่เสด็จเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านนั้นอย่างเป็นทางการมีคณะผู้ติดตามครบ พอเสด็จมาถึงตรงซุ้มเดิมนะคะ
ครับ
ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นชายคนเมื่อวานนะคะ คนที่ห้ามพระองค์น่ะยืนเฝ้าซุ้มอยู่
อ้าว เจอคนเดิมเลย ชาวบ้านคนนั้นคงประหลาดใจน่าดูเลยนะครับ แล้วพระองค์ท่านทรงมีพระราชปฏิสันถานว่ายังไงครับ
ทรงแย้มพระสรวลค่ะ แล้วก็ตรัสทักทายชายคนนั้นแบบมีพระอารมณ์ขันนิดๆด้วยนะคะว่า วันนี้ฉันเป็นในหลวงคงผ่านซุ้มนี้ได้แล้วนะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ก็คงสร้างความประหลาดใจแล้วก็ความปลื้มปีติมากๆให้กับทั้งชาวบ้านคนนั้น แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเลยค่ะ
ครับ โอ้โห นี่เป็นเรื่องเล่าที่ แสดงให้เห็นพระราชจริยวัตรได้หลายมุมจริง ๆ นะครับ ทั้งความเรียบง่ายไม่ถือพระองค์เลย แล้วก็พระอารมณ์ขันที่ทรงใช้คลี่คลายสถานการณ์ได้แบบน่ารักมากๆ แล้วในขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นถึงความผูกพัน ความจงรักภักดีที่ชาวบ้านมีต่อสถาบันอย่างชัดเจนเลยนะครับ แม้แต่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างการเตรียมซุ้มรับเสด็จเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ คือเอกสารที่เราดูกันอาจจะมีหลายเรื่องนะคะ แต่เรื่องนี้เนี่ยแบบว่ากระชับแล้วก็สื่อความหมายได้ดีมากๆ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประชาชนในยุคนั้นได้ดีมากเลยนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แล้วก็มีความเป็นกันเองในบางครั้งด้วย ซึ่ง อาจจะหาดูได้ไม่ง่ายนักในปัจจุบัน
นั่นสิคะ เรื่องราวแบบนี้ทำให้เราเห็นนะคะว่า บางทีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดา หรืออาจจะมีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเนี่ย กลับกลายเป็นเหมือนหน้าต่างเล็ก ๆ ที่เปิดให้เราเห็นคุณลักษณะที่น่าประทับใจมากๆของบุคคลสำคัญได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังชวนให้คิดต่อด้วยนะครับว่า การสื่อสารความเข้าใจกันเนี่ย แม้ในสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิด มันสำคัญขนาดไหน
จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องทำนองนี้ก็อาจจะทำให้เรา ลองย้อนคิดดูได้เหมือนกันนะคะว่า การแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือการเลือกที่จะไม่ใช้สถานะของตัวเองเพื่อความสะดวกสบายส่วนตัวเนี่ย มันสร้างความรู้สึกหรือสร้างความทรงจำแบบไหนให้กับคนรอบข้างได้บ้าง
ครับ เป็นแง่คิดที่ดีเลยครับผม